นะคะ วันนี้อยู่กับยามเช้าเช่นเคย จะมาอ่านมังงะ เรื่อง เอ่อ ลืมชื่อตอนอีกแล้วอะ ฮองเฮาร้ายนัก ตอนที่สองนะคะเป็นคนขี้ลืมก็อย่างนี้แหละ แต่ถ้าภาพไม่โหลดก็ขออภัยด้วยนะคะ เน็ตช้า แย่แล้ว แย่แล้ว แม่นางสีกระโดดลงทะเลสาบแล้ว นางจะอภิเษก พรุ่งนี้อยู่แล้ว แล้วเราจะทำอย่างไรกันดี ท่านนายพลสั่งให้เราไปช่วยนางขึ้นมา จับส่งวังเสีย ยังไงองค์ชายก็อยู่แล้ว คิดซะว่าดวงซวยเจ้าสายดันมาตายวันแต่งงาน เร็วเข้า เกี่ยวรับเจ้าสาวมาเร็ว อย่าเร่งนักเลย จะเสร็จแล้ว ยังดีที่นางหายใจอยู่ ส่งนางไปเช่นนี้แหละ อย่าให้การ กาลกิณีอย่างนางมาตายในบ้านเมืองเรา ออกเดินทาง ทำไมงานแต่งลูก ลูกสาวนายพล เหลิงยังจัดไม่ดีเท่าคนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราเลย ดูสิ คนแบกเกี้ยวเจ้าสาวมีแค่สี่คนเอง เขา เขาว่า นางเป็นแค่ลูกเมีย ลูกเมียน้อย อีกอย่าง นางแต่งกับองค์ชายห้า ติฟันเฟืองนั่น ไอ้บ้านั่นจะแต่งงานหรือ องค์ชายเหอเสีย องค์ชายเหอเหยียนสวี เสียนสติไม่ดีจะแต่งงานหรือ เจ้าสาวก็โง่เง่า ลูกเกิดมาคงปัญญาอ่อน อ๋อเสียงดังจัง โยกเยก ปวดหัวจังเลย นี่ข้ายังไม่ตายหรือ ชุดแต่งงานนี่มันอะไรกัน ลืมตา หยุดนะ ว่าเจ้าจะพาข้าไปไหน เกิดอะไรขึ้น นี่ไม่ใช่เสียงข้า เถิบ หึสร้างเรื่องตลอดเลยนะเจ้า ยังดีที่เจ้าฟื้นก่อนงานเริ่ม อย่างน้อยก็ไม่ให้ก็ไม่ทำให้เรือ เรือนนายพลวุ่นวายไปมากกว่านี้ เรือนนายพลหรือ ว่านางจะหมายถึงนายพลเหลิงเซา นี่ไม่ใช่ตำหนักองค์ชายห้าหรอกหรือ พวกเขาจะจับข้าไปแต่งงานกับองค์ชายเหอเหยียนซวีนี่ ข้าตายแล้วนี่นา หรือว่าวิญญาณสลับร่าง เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวนะ เอ้ย แป๊บนึงนะคะ ถ้าถ้าใครดีก็ขอโทษนะคะ ถ้าเสียงเป็ดก็ขอโทษด้วย ถ้าเสียงไม่ดังก็ขอโทษด้วย เขาเป็นคนที่ขี้งง แล้วขี้ลืมง่ายด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวก่อน ปล่อยข้านะ พานางเข้าไปซะ เพีย เจ้าเป็นแค่ลูกเมียน้อย ได้แต่งงานกับองค์ชายห้าสติฟันเฟือนนั่นก็สมควรแล้ว กล้าได้ยังไงฆ่าตัวตายนี่หน้าที่นางอกตัญญู อะ อะไรกันนี่ ท่านพ่อได้โปรดเถิด ข้าก็เป็นลูกสาวท่าน ทำไมท่านถึง ทำไมท่านถึงให้ข้าไปแต่งงานกับคนนั้นล่ะเจ้าคะ ทำไมท่านถึงใจร้ายเช่นนี้ ความทรงจำของใครกันเจ้าของร่างหรือ ข้ายอมตายดีกว่าต้องแต่งงานกับคนเช่นนั้น เจ้าสินะที่ให้โอกาสข้าได้มีอีกชีวิตอีกครั้ง หากเป็นเช่นนี้ เจ้าต้องแต่งงานกับเขาวันนี้เท่านั้น ไม่แต่งไม่ได้ มับ หากจะแต่งก็ต้องเป็นเพราะข้าอยากแต่ง ไม่มีใครในโลกนี้มาบังคับข้าได้ ผลักออกจากตัว อะ ตอนนี้ข้าต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิด ใครกัน ฮ่าฮ่าฮ่าเมีย เมียข้า เซไปเซมา เมา ที่จริงแล้วเขาคือเฮ่อเซียนเหยียนซวี่ เขาเคยรู้แค่ว่าฮ่องเต้ไม่ชอบเขาเท่าไหร่ ก็แน่ สิท่าทางซื่อบื้อเช่นนี้ อะ ตบ อะไรกันนี่ อยู่ๆก็มาจูบข้า อืม จบไปแล้วนะคะ ฮองเฮาท่านร้ายนักตอนที่สองนะคะ โอ้ฉากจบนี้สำหรับคน ที่เป็นสาววายเลยนะคะเนี่ย อืมก็จบไปแล้วค่ะงั้นวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย